สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม regame และในวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Age of Empire 4 กับฝั่ง Abbasid กันครับ เรียกว่าจากอดีต top tier meta ครับ ปัจจุบันเนี่ยเหลือเป็นเพียงแค่เผ่าที่พอเล่นได้นะครับสำหรับผมนะ ด้วยความที่ meta ปัจจุบันครับมันเป็น meta โถมแล้ว Abbasid เนี่ยมันคือเผ่าที่เอาไว้เล่น late game ครับ ดังนั้นมันเลยทำให้เผ่านี้ครับมันสู้ใครไม่ค่อยได้อะช่วงแบบ 10 นาทีแรกอะคือเผ่ามันไม่ได้กากนะครับ แต่ว่าโบนัสมันเอื้อให้กับเล่น late game มากเกินไปครับ แต่ว่ากว่าเราจะเล่นไปถึงจุดนั้นอ่ะมันโดนแบบยำเละมากๆครับ ต้องอาศัยแบบความชำนาญในเผ่ามากพอสมควรนะ แต่ถามผมว่าผมเล่นเป็นไหมเผ่านี้ผมก็ <laughs> งูงูปลาปลาครับผม ผมแทบไม่เคยเอาไปเล่นใน rank เลย อันนี้น่าจะเป็นเกมแรกที่ผมกดใน solo rank นะ การกดใน solo rank กับกดในแบบ rank ทีมมันความแบบ กดดันมันต่างกันเยอะนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารอบนี้ผมจะเล่นออกมาได้ดีแค่ไหนนะ แล้วก็รอบนี้ครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นอายูบิดนะครับหรือว่าเป็นเผ่า top tier meta นะด้วยความที่อายูบิดนะครับมันเป็นเผ่าแบบเน้น tempo อะครับ ก็คือเวลาเราขึ้น wing อย่างเช่น reinforcement wing เนี่ยเราจะได้แบบทหารมาใช้ฟรีๆเลยอะ ไอตัวอายูบิดอะมันเป็นเผ่าแบบเล่นต้นเกมถึงกลางเกมเลยเข้ากับ meta ของตัวเกมนะครับ แต่ Abbasid เราที่แบบค่อยๆเล่นนะ late game เจอกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าผมจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะ โอเคครับผม คนที่ 3 ที่จะไปเก็บทองผมเอามาสร้างอันนี้นะ ไอ House of Wisdom นะครับ ชื่อก็เรียกยากเหลือเกิน <laughs> เผ่านี้มี landmark แค่อันเดียวนะครับ ก็คือ House of Wisdom เนาะแล้วก็มี TC ที่เป็น TC หลักนะครับ ถ้า 2 อย่างนี้ถูกทำลายแพ้ทันทีนะครับ เผ่านี้ โอเคครับผม เนื้อ 7 ทอง 4 แล้วก็นอกนั้นก็ไปไม้เลยครับ เพราะว่าเผ่านี้มันกินเบอร์รี่ มันเก็บเบอร์รี่ค่อนข้างเร็วนะครับ ผมลืมบอกไปครับ อันนี้คือช่วงกลางเกมผมอาจจะพูดแบบน้อยลงนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเป็นร้อนในอยู่ครับ ต้นเกมแบบแรปให้จบแล้ว <laughs> จะได้ไปสบายแบบช่วงกลางเกมนะ อ๋อ ครับตัดต้นไม้ใกล้ๆกับลายไม้ที่เราจะเลือกนะครับ
استعدوا.
ผมคิดว่าผมจะเลือกเป็น military wing นะ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามมันได้อูฐฟรีอ่ะ military นี่พอสร้างเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้ หอก2ธนู2นะครับ สเกลฝ่ายตรงข้ามเก็บแกะด้านขวาละ เราไปตรงกลางเอาครับ เผื่อได้แกะเพิ่มนะ
أنصتوا. ذاهبة للتنقيب. أمرك.
โอเคครับ ทองแค่ 75 พออัพไอ้ฟูด
إنها أوامر.
เฟสฟูดสเต็ปโอ้โห ชื่อยากเหลือเกิน
ماذا؟
อุ้ย โอ้โห อยากได้แกะตัวนั้นจังเลย คืออายูบิมันเป็นเผ่าที่ชอบขึ้นเอส3ครับ ดังนั้นถ้าเราตัดแกะฝ่ายตรงข้ามได้อะมันจะไม่มีแกะฟรีนะครับ
أنقب.
กวาง แกะตรงนั้นเขาน่าจะวิ่งเอาสเกลวิ่งไปเก็บแกะตรงนั้นนะครับเนี่ย reinforcement wing ครับน่าจะอูดนั่นแหละ ไม่น่ามีพลิกโผครับผม
مستعد. أجل.
เห็นอยู่นี่
ما الأوامر؟ سأذهب.
أمرك.
นั่นไงครับ11ตัว <laughs> ฝั่งผมนี่อย่างน้อย รอบนี้ฝ่ายตรงข้ามน่าจะสบายละแกะเยอะจัด
ماذا؟
القرويون مستعدون. ماذا؟
ما حاجتك؟
เฮ้ยโอ้โห supply block เฮ้ยผมลืมไปนะคือ military เนี่ยถ้าเราไม่มีไอ้ supply พอมันจะไม่ออกมานะครับ โอ้โหนี่ไงผลจากการไม่ได้เล่น Abbasid ไม่ได้ warm แล้วลง rank เลยเป็น footstep ครับผม ลดราคาคนงานนะ เฮ้ยลงธนูเอ๊ะ เฮ้ยปกติอายุบิดมันจะเล่นขึ้น3เร็วนะครับแต่เขาลงธนูงี้ เขาจะซัดหน้าเราเหรอเฮ้ยทำไมเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม้ไม่พอ
ما حاجتك؟
เฮ้ยปกติมันตัดไม้รอบบ้านมันน่าจะพอนี่นะ ใช่ไหม ทำไมมันไม่พออ่ะ หรือผมคิดอะไรผิดผมจำบิวผิดเหรอเนี่ย โอ้ย <laughs> สวยละ
الآن إلى ما هي الأوامر؟ أتحرك الآن.
บิวผิดครับผม เดี๋ยวตัวแตก โอ้ยอุดอุด
سأفعل ذلك أيها الرب، سأفعل. الأوامر قادم. استعدوا. الفارس مستعد. أعبر راكبا.
เฮ้ยมันตัดไม้รอบบ้านมันต้องพอไม่ใช่เหรอจาก <laughs> ที่ผมไปดูมาหลายๆคลิปมันควรพออ่านได้แล้วละ ดีเลย์ไปนานแล้วครับปกติมันต้องประมาณ5 นาที 10นะถึงได้ TC ที่2อ่ะ
جاهزة للعمل. أمرك؟
แต่เกมนี้ครับเราน่าจะโดนซัดหน้านะผมปิดกำแพงไว้ก่อน
ارفع أيها الرب. ما هي الأوامر؟ بالطبع. أسرعوا. استعدوا. سأفعل. جاهز للعمل. لدي مهمة. مرحبا. سأبني هذا. الأوامر قادمة. الأوامر. استعدوا جميعا. سأفعل. أصغوا. سأبني هذا. يا قوم. أوامرك يا سيدي. سأركب. نحن نهجم. وصل الكشافة.
ลงธนูเหรอ จะซัดเราเหรอเนี่ย
لدي مهم.
أعدوا أنفسكم.
โอ้โห จริงด้วย โอ้โห มี horseman ด้วย โอ้โห เอาใหญ่แล้วคนนี้
الفارس مستعد. أعبر راكبا.
tower ตรงทองด้วย โอ้โห ก็ว่าทำไมมาช้า
استعدوا أيها إلى المعركة.
أجل. مرحبا. لدي مهمة. سأنطلق. سأبدأ العمل.
الآن إلى تقدموا يا رجال. ما هي الأوامر؟ أتحرك الآن.
أنا متجه.
الآن إلى تأدية
ผมว่าผมจะเอาเป็น barrack แทนนะครับ เพราะฝ่ายตรงข้ามมาเล่นเป็นม้าก็ธนูเนาะ ผมจะเล่นเป็น comp หอกแล้วก็ม้านะครับ ม้าหอก ม้าหอก ม้าแล้วก็หอกนะ คือ comp ม้าหอกมันจะชนะแบบ comp ม้าธนูนะครับ
أعدوا أنفسكم.
มาละ
استعدوا.
ما حاجتك؟ مرحبا. أجل. أتحرك. سأفعل ذلك.
ما حاجة؟ سأفعل ذلك. سيتم تشييد.
يا قوم. وصل الكشافة. الفارس. أفعل ذلك بالفعل. أوامرك. سأفعل.
يعجبني ذلك.
وصل الكشافة. أتبع الأوامر.
لدي مهمة.
โอ้
استعدوا
เยอะเหลือเกิน
إلى هنا.
เขาได้จะเอาเราสุดนะรอบนี้
جاهزة للعمل.
ต้องสู้ยุค2ครับ
سيتم تشييد ذلك.
الآن
هيا أسرعوا. الأوامر قادمة.
تحت الهجوم. أعدوا أنفسكم.
أجل. مرحبا.
أتبع الأوامر. وصل الكشف. أيها الرماة، حان الوقت.
เอ๊ะ
أصغوا.
แล้วทหารคุ้มกันอยู่ไหนอ่ะ เอ้าไม่มีก็เสร็จเราดิ
استعدوا.
โอ้มาละมาละมาละ
أيها الأمر. كونوا هيا أسرعوا.
جاهز. ذاهب الآن. استعدوا سريعا.
يا قوم.
نعم بالطبع.
لدي مهمة. علم كما تشاء.
أصغوا.
لدي مهمة. سأبدأ العمل.
2 stable ไปเลยครับ
حاجته. الأوامر.
يا قوم أغلقوا. ما هي الأوامر؟ أعبر راكبا.
أجل. مرحبا.
استعدوا أيها الجنود، نحن نهجم.
أجل. مرحبا.
الأوامر. ما حاجتك؟ أتحرك الآن.
نحن في خطر.
เฮ้ย barrack
الآن إلى
โอ้ผสม3อย่างเลยเหรอพี่ชาย เห็นเขาน่าจะเห็นผมเป็นลงม้า2ลง โอ้ย เขาน่าจะเห็นผมลงม้า2ลงครับ
تقدموا معا، شدوا أقوى إلى المعركة. أمرك سيدي.
ช่วงนี้มือผมช้าไม่ต้องแปลกใจนะครับ ไม่ได้เล่นนาน โอ้ยโอ้ยโอ้โหทหารชุดนี้
جاهزة للعمل.
แบบผมเพิ่งได้กลับมาเล่นแบบจริงๆจังๆนะ ก่อนหน้านี้แบบมีธุระไป ท่องเที่ยวมานะครับ <laughs> ธุระไปท่องเที่ยว โอเคผมว่าน่าจะสู้กองฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะเอา ม้าไปตัดกองเสริมฝ่ายตรงข้ามนะ หยุดเก็บทองครับมาเก็บเนื้อเก็บไม้แทน ไม่รู้จะได้สู้แบบยุค2แบบเต็ม steam ไหมนะ แกะเคลื่อนไหวด้านบนครับศัตรูอยู่ด้านบน ตรงกวางเอ้ยแกะอะไรกวางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บทองเยอะขนาดนั้นจะขึ้นยุค3เหรอ
ما حاجتك؟ أصغوا.
أيها الخيالة، شدوا على
الفارس مستعد.
เก็บทองเยอะจัดเลยครับ หยุดตัดไม้ครับไปเก็บทองเก็บเนื้อ โอ้คนนี้เล่นตามตำราเป๊ะเลยขึ้นยุค3ถอนกำลังแต่เผอิญเราเห็นก่อนครับว่าเขาจะขึ้นยุค3นะบวกเลย เราได้เปรียบครับธนูมันแพ้ม้าหอกนะ โอ้
الأوامر قادمة.
นี่เราอิ่มอยู่นะ
استعدوا إذا فلتتحركوا. سأحصل.
สวยครับผม ว่าจะดักฆ่ากองกำลังเสริมด้วยกำลังหลักเขาเฉยเลยสวยจัด เขาจะขึ้นยุค3แล้ว นี่เราต้องดันครับผม เจอฝ่ายตรงข้ามขึ้นยุค3เราต้องดันคืนนะครับเขาจะน้อยกว่าเรา ถ้าเราแบบปั๊มสู้อยู่แล้วนะ
انتبهوا إلى الأمام الآن.
أجل أصفو.
أجل. مرحبا. أجل. مرحبا.
أعدوا أنفسكم. أنصتوا. حالا. اثبتوا الآن. إلى الأمام الآن.
เดี๋ยวผมจะส่ง ทหารผมไปตามแหล่งเนื้อนะ เพราะว่าคนขึ้นยุค3เขาจะหิวเนื้อกันครับ มันใช้เนื้อเยอะขึ้นยุคนะครับ ผมว่าน่าจะเผา tower ได้นะ
الخيالة
استعدوا أيها الجنود.
الخيال لنذهب.
Horseman มันแทงตัว tower ได้นะครับ เกาะกันธนูมันเยอะนะ
أصغوا.
เขาเจอวิงครับอัปเกรดเลยได้ถูกขึ้นนะ
جاهزون. الخيال هيا بنا. لنذهب. مصطفى تحركوا أيها الجنود. جاهزون. انتبهوا لنذهب.
เผาเลยแล้วกัน <laughs> เผา production นะครับเผื่อเขาต้องใช้ไม้เยอะขึ้นในการสร้างนะ
القرويون هنا.
เริ่มทำฟาร์มนะครับเพราะว่ารอบนี้โอ้นี่ไงเจอคนงานพอดีสวย
الخيال مصطفون. ضعوا سروجكم. اهجموا.
เอาจริงรอบนี้ผมหน้าด้านมากนะไปเก็บไกลบ้านจัดอะของป้องกันก็ไม่มี
مصطفون. أفعل. جاهزون حالا.
เราต้องกลับแล้วครับ
السهم
انتبهوا.
ما حاجتك؟
لدي مهمة.
أجل. مرحبا.
نحن تحت التهديد.
لدي مهمة؟
أنصتوا.
أوامرك أتحرك الآن.
โอ้กองทัพใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
انتبهوا، أنصتوا يا رجال.
น่าจะพอสู้ได้อยู่
لدي أتحرك الآن.
นะ
أنا جاهزة. سأنطلق.
انتبهوا، أنصتوا، اثبتوا الآن، سأفعل كما تشاء. انتبهوا، تحركوا أيها الجنود. أنصتوا، لنذهب.
تقدموا يا رجال.
ما أوامر؟ اثبتوا الآن حالا.
أنصتوا يا قوم. مفهوم.
โอเคครับยุค3เรามาละ
حسنا، ما المطلوب؟ اصغوا جميعا.
انتبهوا جيد.
قفوا على أقدامكم.
أيها الجنود، جهزوا أنفسكم.
الوقت يضيع منا. وضعت سأفعل واجب.
لدينا أوامر للجميع هنا. رماة السهام ستأتي.
أعطني الأوامر. أثبت يا فتى. سنتحرك الآن.
بناء مشيد.
ยังไงดีเก็บ
جاهزون للإطلاق.
โอ้ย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 
اتبعوني أيها الجنود الشجعان.
ไม่ดีครับไม่ดีผมไม่ดีเลยผมพลาดผมเผลอไปแป๊บเดียว
الخيال
ไม่ดีเลยครับกลับก่อนกลับก่อนทหารเขาแบบ มันยุคมันนำเราอัปเกรดน่าจะนำเราละ
ماذا لديك لأفعل؟
ماذا لديك لأفعل؟ الأوامر. تحركوا وسرعوا.
صمتا، نحن أفعل ذلك.
เสื้อเพราะอัปเกรดวันนี้เขาน่าจะนำเราไปแล้วครับ ไปกลับบ้านอย่างเดียว โอ้ทหารผมตายหมดเลยผมพลาดตัดสินใจพลาด
ماذا لديك لأفعل؟
الخيالة مستعدون. استعدوا للأوامر.
เราต้องรอคอสโบเราก่อนนะครับ
لدينا أشياء يجب الآن يا رجال. جهزوا أنفسكم، نحن نسير. جميع يسرني أن أخدمك.
ไม่ไหวครับอัปเกรดเขาได้จะนำอ่ะ
الفرسان يقبلون بالطبع. جهزوا أنفسكم.
حان وقت العمل.
أعدوا أنفسكم
انتبهوا جميعا، أنفذ أوامرك.
أيها الفرسان،
อุ้ยอุ้ยสวยเลย
عدة السروج.
แยกกำลังงี้
الفرسان أعيش لطاعة الأوامر. أقبلوا، صدر أمر بالسير أيها الخيالة. قفوا أيها وضعنا أيها النشابة كما
ไม่ไหวครับไม่ไหวจริง
نطلق.
กองหน้าพี่นาฏมาละ โอ้ย รอบนี้ผม
النشابة أيها الجنود، سمعتم كلام.
จะพลาด หรือเปล่าเนี่ย
سيروا، هيا.
على استعانة، تحركوا جميعا. سأبني ذلك.
أيها الجنود، لدينا أوامر. جاهز
ฟอร์มกองทัพใหม่ครับ
جميعا. سأبني ذلك الآن. حسنا، ما المطلوب؟ على استعداد لبعض العمل. ماذا لديك لأفعل؟ حان وقت الأوامر.
هذا جاهزون. اتبعوني أيها الجنود الشجعان.
ไม่ได้ออก
حان وقت التحرك جميعا.
โอ้ โห เนื้อ
سأجمع الحطب.
โอ้ผมต้องรีบเก็บไม้ไปทำฟาร์มแล้วครับ เนื้อใน map มันเริ่มหมดละ
وجهوا الأعين إلى الأمام. غادروا. قريبا تأتينا أوامر
เฮ้ยผมเหมือนผมลืมอะไรบางอย่าง
على استعداد.
أيها الجنود، انتبهوا الآن.
بذلت مجهودا. حان وقت تحركوا. اتخذوا مواقعكم.
كما تشاء.
โอ้ยผมลืมอัพอันนี้ ไอ้เทคโนโลยีที่เป็น โอ้ยลดราคาแบบเวลาอัปเกรดนะครับ โอ้ หนักเลย ผมอัปเกรดไปแล้วหลายอันด้วย ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่เลย สแปมเข้าไปครับ สแปมเข้าไป
وجهوا الأعين إلى الأمام. غادروا.
โอ้ยต้อง กดอัพทีหลังไอ้เทคโนโลยีนั่นอัพเสร็จนะครับ และไม่งั้นราคาไม่ลดนะ
جهزوا الأسلحة. سيروا. أطيعوا الأوامر. سيروا معي. لدينا
أوامر أيها الخيالة، بأسرع ما لديكم. استعدوا للأوامر.
قريبا تأتينا أوامر عند إشارة.
جهزوا أنفسكم.
ผมลืมไปฝ่ายนี้มันสร้างสีได้นี่หว่า
ماذا لديك؟
ฝ่ายนี้เป็นฝ่ายที่แบบสามารถกดสร้างสีได้เลยนะครับ เอาฐานสร้างสีได้นะ ผมเก็บหินจะทำ castle นะครับ ผมคิดว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะดันแบบใส่บ้านเราอะเก็บหินไว้รอทำปราสาทป้องกันตัวเองครับ ระหว่างนี้ก็ส่งพระไปเก็บ relic นะครับ จะได้ทองฟรีนะ
تشجعوا أيها الرماحون، استعدوا.
قريبا استعدوا للأوامر.
ماذا لديك
โอ้ Tower สุลต่าน
أفعل ذلك.
มันยิงธนูมาได้นะครับ <laughs> อย่าไปบวกกับมันตรงๆนะ กันในบ้านดีกว่า ผมว่า ตามที่ผมว่าแรมน่าจะเก่งกว่านะครับ เฮ้ย แล้วทำไมภาพมาอยู่นี่อ่ะ โอ้ สู้ได้ปะเนี่ย ดูแล้วน่าจะสู้ไม่ได้นะครับเนี่ย อุ้ยมิโกเนล
انتبهوا جميعا.
ต้องเก็บทองอ่ะ
مستعدون للأوامر.
โอ้โห สู้ยากจัด
أيها النشابة نحن نسير. أيها النشابة جهزوا الأسلحة. النشابة جاهز.
ต้องสู้ในบ้านครับ ต้องสู้ในบ้าน ให้ทีซีช่วยครับ
أيها النشابة صوبوا على
โอ้ผมแพ้ไปเนี่ยรอบเนี้ย อยากกด <laughs> อยากพิมพ์ GG แล้วอะ <laughs> พลาดหลายอย่างมากรอบนี้แต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้สถานการณ์ ดูใช้ได้อยู่นะ เออทหารเขาก็ละลายไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ماذا لديك؟ انتبه، تحركوا جميعا. حان وقت أصغوا جميعا. سأفعل هذا الآن.
เหมือนจะแพ้แต่ยังไปต่อได้อยู่ เฮ้ยแล้วทำไมทหารม้าผมวิ่งไปถึงตรงนั้นเลยอ่ะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออมันก็ดูรับมือได้อยู่นะครับเนี่ย
استعدوا للأوامر أيها القرويون. من يريد الموت؟
อาหารไม่มีแล้วครับโอ้ต้องทำฟาร์ม <laughs> ตะกี้ผมแบบอยากไปเก็บหมูป่ามากลืมไปเผ่านี้เป็นอิสลามนะครับกินหมูไม่ได้นะ
أقبلوا لتنفيذ الأمر أيها الخيالة.
على في طريقي إلى هناك.
على استعداد، أنا في الطريق.
تابعوا العمل.
โอ้ยทำไมทหารผมมันตามเป็นงั้นอ่ะกันบ้านครับกันในบ้านก่อน
أنصتوا يا قوم، أوامر جديدة.
สถานการณ์ตอนนี้ผมน่าจะเสียเปรียบมากๆนะ
مستعد لإطلاق
حان وقت العمل.
สร้างตลาดครับทองล้น
ماذا لديك لأفعل؟
صمتا.
انتبهوا أيها الجنود.
سيحدث ذلك.
انتبهوا جميعا.
قريبا
ทอง ล้นซะงั้นงงเลย
ماذا لديك لأفعل؟
أيها
الأوامر
عند إشارة.
حسنا، ما المطلوب؟
حسنا، حان وقت التحرك.
صمتا. الخيالة سيحدث ذلك.
โอ้โห ฮอสแมนตอนนั้นยังอยู่อยู่เหรอเนี่ย มันยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย
هل من الخيال صدر أمر بالسير أيها الخيال.
آنت الأوامر.
الكشافة مستعدون.
جاهزون لنركب أيها الخيالة.
أيها الجنود، أيها الجنود، نحن ذاهبون.
ยากแฮะ
ماذا لديك؟ القروي أيها القروي على استعداد.
เกมนี้ผมพลาด2 อย่างละ อย่างแรกคือแบบ
جميعا، حان وقت
ไม่ได้เตรียมไม้สลับทำฟาร์มนะครับ แล้วก็พลาดที่ไม่ได้อัปเกรดไอ้ลดราคาตัวอัปเกรดนะ2ต่อเลย2เด้งเลย เขา relic ตัวนั้นไปละ
أمرك سيدي، سأفعل.
โอเคครับ เราน่าจะได้3 relic นะ
سنتحرك.
สร้าง tower ไปนิดหน่อยครับ เปิด vision เพิ่ม เอ้า
سأفعل
มาตรงนี้รอดชีวิตได้ไงเนี่ย
جاهزون
เอ้า คนงาน เอ้า วิ่งเล่นๆเจอคนงานเฉย ครับ composite bow
أقبلوا لتنفيذ الأمر.
ธนูเรายิงเร็วขึ้น
لدينا أوامر للجميع.
استعدوا للأوامر.
سيحدث ذلك.
انتبهوا جميعا. سأريد بناء ذلك.
أصغوا جميعا.
สร้างปราสาทกันทองครับ
سأبني ذلك لأجلك.
أصغوا جميعا.
อุ้ย ถ้าฝ่ายตรงข้ามมันเดินอีกนิดนึงมันเห็นเราแล้วนะ เราสร้างปราสาทอยู่เนี่ย สาธุไม่เห็น สาธุ พุทโธนะโมสาธุ มองไม่เห็น
ماذا لديك لأفعل؟
เชื่อมครับ เชื่อมออร่า โอ้ มันเห็นนะดิ
أيها الجنود
أطيعوا الأمر.
أصغوا جميعا.
คนงานกลุ่มนั้นไม่น่ารอดอ่ะ โอเค สร้างเตรียมเอาไว้ก่อนครับ คือถ้าเราไปสร้างทีหลังอ่ะ มันอาจจะไม่ทันนะ
استعد، تحركوا.
أنفذ الأوامر.
جهزوا أنفسكم.
สร้างสปริงแกลไว้รอเลยครับ เพราะว่ายังไงฝ่ายตรงข้ามก็ต้องมีแมงโกเนลอ่ะ เขาเห็นฐานราบเราเยอะมาก
أيها الجنود جهزوا الأسلحة.
สวยครับ เก็บทหารที่แบบมันแตกแถวนะ
أنصتوا الخيال، لنركب أيها الخيال.
لدينا أوامر للجميع.
أقبلوا لأنفذ الأوامر.
أيها الجنود حان وقت العمل.
กินกองเล็กของฝ่ายตรงข้ามครับ
حان قريبا تأتينا أوامر جديدة. اسحبوا السيوف.
الخيالة جاهزون.
لدينا أوامر للجميع.
นี่ไง
امضوا معي أيها
แมงโกเนลอย่างเยอะ
جهزوا أنفسكم.
اتبعوا
สร้างเพิ่มครับ สองสปริงแกลยิงแมงโกเนลทิ้งได้นะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็โดน มันเริ่มกระจายกำลังพลแล้วแฮะ
وجهوا الأعين إلى الأمام.
สวยครับ
على ارتفاع.
راكبون.
أيها النشابة
เก็บกองแยกนะ
على استعداد.
ทองหมดละ
نفذوا أوامرك. على استعداد. سأفعل هذا الآن.
كل شيء لدينا، سأفعل ذلك.
أقبل. سيحدث
هذا أمر هام. آلات انتصار. النشابة جاهزون.
พยายามเก็บกองแยกครับ กองที่เขาแยกตัวออกมา โอ้ย ความลับผมโดนเปิดเผย
لديك لأفعل؟
สวย สวย
أقبلوا لتنفيذ الأمر يا راكبين.
الآلة الجميع. أيها الجنود، النشابة مستعدون.
حان وقت العمل.
โอ้ ไม่ไหว กองหน้าเราไม่ไหวเลย กองหน้าเราไม่เยอะพอ
أي هدف جديد؟ أيها الجنود، هيا كلكم الآن. أيها النشابة، سأفعل كل شيء جاهز.
สปริงแกลมายิงพลธนูก่อนครับ
النشابة، سمعت ذلك.
حان وقت التحرك.
ยังโชคดีนะที่เขาแบบแบ่งกองนะครับ
جهزوا أسلحة. آلات انتصار النشابة.
คอสโบเราเยอะพอสมควร
هيا بنا نعمل.
انتبهوا، تحرك.
أيها النشابة جهزوا الأسلحة.
สวยครับ กองหน้าเขาหายหมดละ
النشابة نسير.
ธนูเราเยอะกว่า
انتبهوا، تحركوا، اتخذوا مواقعكم.
أيها النشابة،
انتبهوا جميعا، سأنهي بناء ذلك.
النشابة كما تقدموا إلى المعركة.
الخيالة مستعدون
أيها النشابة،
สวยครับผม เราเสียคนงานเยอะก็จริงนะ แต่เรา2 TC นะครับ คนงานเราปั๊มออกมาได้เรื่อยๆนะ
الآلة الجهنمية، آلات الحصان.
ผมว่ากองทัพเขาน่าจะหมดแล้วนะ
قريبا تأتينا أوامر.
ถ้าไม่หมดก็คือใช้เวลาแป๊บหนึ่งในการฟื้นนะครับ
جميعا.
حان وقت العمل.
ในขณะที่เรารวยครับ เอาเนื้อ <laughs> เอาทองซื้อเนื้อเลย
وليس صادرا منا.
حان وقت
ไปครับ ไปปราสาทตรงนี้เพิ่มครับ คุมทรัพยากรไว้ครับ เผื่อเขาเอาคนงานมาเราเขาจะได้เก็บไม่ได้ง่ายๆนะ ไม่ต้องเสียเวลาในการเคลียร์
اسحبوا السيوف.
آنت الأوامر.
นะครับ ตัดไม้เพื่อที่จะทำฟาร์มนะ
انتبهوا جميعا.
อุ้ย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 แตกไหม
اعبروا راكبا.
ถึงแม้จะดูทุลักทุเลแต่ตอนนี้ผมว่าทรัพยากรอย่างอื่นเขาโดนเราคุมแล้วนะ
الخيالة
انتبهوا جيدا.
جاهزون للانطلاق.
أيها الجنود، نحن نسير، هيا أسرعوا.
انتبهوا أيها
الجنود.
لدينا أنصتوا يا قوم.
เราคุมโหนดทองไปเยอะอ่ะ GG ครับผม กองทัพน่าจะหมดจริงๆครับ แล้วชาวบ้านเขาน่าจะแบบออกมาเก็บทรัพยากรไม่ได้นะ GG ครับ